สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Motor Channel นะครับรายการที่คนรักรถทุกคนต้องชมนะครับกับเวลาดีๆห้าทุ่มสิบห้าทุกวันพุธช่อง เจ็ด HD ของเรานี่เองครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่พิเศษอีกวันหนึ่งเพราะว่าผมกำลังอยู่ที่งานใหญ่งานหนึ่งเรียกว่าเป็นงานวันชาติของคนที่รักรถงานหนึ่งเลยก็ได้นะครับแล้ววันนี้ผมอยู่ที่มหกรรมยานยนต์นะครับ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับแต่วันนี้นะครับไม่ได้มาคนเดียวครับเพราะว่างานใหญ่มากๆเลยผมเลยต้องมีน้องมาช่วยอีกคนหนึ่งวันนี้ขออนุญาตพาน้องใหญ่มาเป็นเพื่อนร่วมรายการแล้วก็พาทุกท่านเข้าไปชมรายการกันครับขอเชิญครับ
สวัสดีครับพี่พีครับผมมาผมใหญ่ศิระนะครับผมต้องบอกว่าวันนี้ต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลยใช่ไหมครับพี่พีถึงให้ผมนะครับมาช่วยงานในวันนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ คืองานนี้วันนี้เนี่ยคอนเซปต์ของงานมันมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างครับ
คอนเซปต์ของเขานะครับนั่นก็คือได้เวลาสัมผัสอนาคตครับหรือว่า It's time come touch the future นั่นเองครับผมต้องบอกว่าตอนนี้นะครับทางภาครัฐนะครับเขาก็มีเรื่องของการสนับสนุนนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับตอนนี้นะครับผมนักท่องเที่ยวก็เข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เรื่องของรถยนต์ในวันนี้เราได้เจอแน่นอนนะครับทั้งรถยนต์ยานยนต์ปกติ
อืม
และก็ยานยนต์ไฟฟ้าที่ตอนนี้ออกมาใหม่เยอะเลยทีเดียวครับ
โอ้ยตอนนี้ณปีนี้ เอาง่ายๆเลยนะใหญ่
ครับ
ผมพี่ว่านะมันน่าจะเป็นเรื่องราวของ นวัตกรรม
อา
ปีนี้คือ Motor Expo เนี่ยเป็นเรื่องของนวัตกรรมล้วนๆรถทุกยี่ห้อเนี่ยต้องงัดเลยครับต้องใช้คำว่าต้องงัดนวัตกรรมที่ตัวเองมีขึ้นมาคือ
ครับ อืม
ชั่วโมงนี้
ครับ
ไม่มีใครสามารถเสียเวลาอะไรได้แล้ว
อืม
ทุกคนมีนวัตกรรมอะไรห้ามอุบต้องงัดขึ้นมาเลยเพราะตลาดการแข่งขันสูงมาก
อา ถูกต้องครับ
นะครับผู้ซื้อก็ตัดสินใจเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
บริษัทรถยนต์เจ้าของ product ต่างๆเนี่ยมีเทคโนโลยีอะไรเนี่ยต้องรีบเอาออกมาให้ทุกคนได้เห็น
อืม
สิทธิประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยจะตกกลับมาหาพวกเราเพราะเราเป็นผู้ชมผู้ซื้อผู้ตัดสินใจ
ครับ อา ครับ
มันจะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องสนุกแน่นอน
ถูกต้อง โอ้แน่นอนครับอย่างงี้คุณผู้ชมนะครับพลาดไม่ได้นะว่าเราจะมีรถยนต์รุ่นใหม่ๆอะไรนะครับที่ทางเขาเรียกว่าค่ายต่างๆนะเขางัดออกมาโชว์ให้พวกเราได้ดูอา
โอ้โห รอชมเลยครับจริงๆแล้ววันนี้ตั้งใจมาดูรถหลายๆคันเลยเนาะ
ครับ ถูกต้องครับผม
อยากเห็นมากๆเลยก็
โอ้โฮอยากเห็นมากๆเหมือนกันครับ
ใช่ไม่อย่าเสียเวลาเลยไปกันเลยดีกว่าไป
ไปกันเลยครับผม
แล้ววันนี้นะครับอีกพระเอกหนึ่งของงานนะครับจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Neta S นะครับวันนี้แบบหล่อมากๆแล้วก็อยู่ในมุมที่แบบ ที่เด็ดมากๆเลย วันนี้อยู่ข้างๆผมเป็นคุณนุ่นคุณนุ่นดูเนต้าอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทางบูธ NETA เองเรามีในส่วนของรถยนต์นะคะ NETA S ซึ่งเป็นสปอร์ตคูเป้นะคะ เขาก็จะมาทั้งไม่ว่าความสปอร์ต Performance แล้วก็ความ smart ค่ะ ซึ่งเรานำมาโชว์ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ครับ วันนี้น่าจะมีคนมาสอบถามถึงแล้วเนาะแต่เรายังไม่ได้รับจอง
ค่ะ ตอนนี้สามารถที่จะมาจองสิทธิ์กันได้ก่อนนะคะ ลงชื่อได้ก่อนเลยนะคะ แล้วถ้าเรามีข้อมูลเนี่ย ก็จะมีแจ้งกลับให้ทางคุณลูกค้าอีกทีนึงค่ะ
แล้วแอบกระซิบได้ไหมครับว่าวันนี้แบบมาขอทำสิทธิ์ไว้เยอะไหมครับ
ค่ะ ก็มีสอบถามมากันเรื่อยๆเลยค่ะตั้งแต่ใช่ค่ะ
เรื่อยๆใช่
มาทั้งวันเลยค่ะ ก็อยากให้ลองมาชมดูนะคะ เพราะว่าอันนี้ได้รับความสนใจเยอะมากค่ะ
ก็จะบอกว่าจากสายตาที่ดูแล้วก็เดินดูรอบๆคันกับภายในรถเนี่ย finishing ของรถดีมากๆนะครับ ก็คือเส้นสายการประกอบ
ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์บนรถก็ดี แล้วก็ดู part ดูอะไรทุกอย่างน่าใช้มากๆเลย หวังว่าราคาคงจะไม่แรงมากเนาะ
เราก็พยายามจะทำราคาให้เหมาะกับทางลูกค้าชาวไทยนะคะ ให้สามารถที่จะเป็นรถสปอร์ต อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถจับต้องได้ค่ะ
เอาแบบว่าราคาแบบมีได้ทุกบ้านเลยได้ไหม
<laughs> นี่เราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
เออใช่เพราะว่าอยากให้ราคาแบบน่ารักน่ารักแล้วก็รถแบบดูพรีเมียมมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
อยากทราบว่าสเปคของรถมันเป็นยังไงบ้างครับในในเรื่องของของพลังงานครับ
ค่ะอา ค่ะ ซึ่งเอ่อพอเป็น อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็รถคันนี้เป็นความสปอร์ตนะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับ performance ที่โดดเด่น ก็คือเขาจะมาเป็นมอเตอร์ สอง ชุดเลยนะคะ ชุด อ่า ด้านหน้า หนึ่ง ตัว แล้วก็ด้านหลังอีก หนึ่ง ตัวค่ะ นอกจากนี้ก็จะให้แรงม้าที่ สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้านะคะ แรงบิดที่ หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรค่ะ
อืม
พอเขามีมอเตอร์ สอง ชุด ก็เลยจะทำให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เนี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้าวินาที
โอ้ my god
<chuckles>
สามจุดเก้า
ค่ะ
สามจุดเก้า
คือ หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามอ่ะสี่
สี่
my god แค่นี้
ร้อยเลย
ร้อยเลย
ค่ะ
เร็วมากๆเลยนะครับก็จริงๆแล้วสเปครถแบบว่าทั้งความสวยงามวัสดุที่ใช้ในการเอ่อทำรถทั้งภายนอกภายในแล้วก็สเปคของพลังพลังงานเนี่ยก็ทุกอย่างดูสมบูรณ์แล้วก็ดูน่าจะเป็นรถที่น่าใช้มากๆคันหนึ่ง
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะรอฟังข่าวนะครับผมเชื่อว่าจบงานนี้ไปเนี่ยน่าจะต้องมีคำตอบให้แฟนๆแล้วล่ะว่าเมื่อไหร่จะสามารถจองได้อย่างเป็นทางการ
ได้เลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
รถน่าขับมากอยากได้เจมส์บอนด์มากๆเลย
<chuckles>
ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็อยู่
ขอบคุณค่ะ
คู่กับคนไทยตลอดไปครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับก็ถึงวันที่ สิบสอง ธันวานะครับ NETA ยังอยู่กับพวกเราที่นี่ครับ อยากให้มาชมตัวจริง รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ โอ้ my god นวัตกรรมต่างๆ มากมายจริงๆ
ถูกต้องครับผม
วันนี้แบบว่าจุใจสุดๆเลยนะครับแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่เอ่อใช้คำว่า
ครับผม
บริษัทรถยนต์และ product ต่างๆที่เกี่ยวกับรถยนต์เนี่ย
ครับ
มารวมตัวกันแล้วอันนี้ถือว่ามันเป็นใช้คำว่าเป็นมิติใหม่เพราะว่าเหตุการณ์ทุกๆอย่างในเรื่องเศรษฐกิจมันกำลังกลับมาเข้าที่
อืม ครับ
แล้วกลับไปใกล้เคียงสภาวะเดิมค่อนข้างใกล้เคียงและอยากให้มันเกิดขึ้นเร็วที่สุด
อืม ครับผม
วันนี้นะครับทุกทุกคนทำนำเทคโนโลยีต่างๆเอ่อแคมเปญดีๆ
ครับ
แล้วก็รถรุ่นใหม่ๆและสิ่งต่างๆเนี่ยอยากบอกเลยว่าวันงานวันนี้จุใจมากๆแต่เสียดายมากๆเวลามันหมดลงแล้วครับ
อืม อืม ครับผม
ก็เอ่อถ้าชอบแล้วก็สนใจเหมือนเดิมนะครับ ติดตามย้อนหลังในรายการเราได้ในช่องช่องทางโซเชียลทุกอันไม่ว่าจะเป็น
อืม
Facebook YouTube นะครับ ไอ จี หรือว่า TikTok ได้หมดเลย
ครับ
แต่ว่างานยังไม่หมดนี่
แต่ว่างานนี้ยังไม่หมดครับผมงาน
ใช่ยังไง
Motor Expo นะครับ ครั้งที่ สามสิบเก้า นะครับ ยังไม่จบแค่นี้ครับ ยังมีไปถึงนะครับวันที่ สิบสอง ธันวาคมครับพี่พีท
เออ
นะแล้วต้องบอกว่าอยากจะให้มากันนะครับ เพราะว่างานนี้มันครึกครื้นเลยทีเดียวนะครับ ดูเขาเรียกว่ามีชีวิตชีวามากเลยทีเดียวนะครับ
โอ้ย
จากคนนะครับที่เขาเรียกว่าเข้ามาในงานในครั้งนี้นะ แล้วก็เรื่องของรถยนต์นวัตกรรมที่เขาเอามาโชว์เนี่ยถือว่าแหม่เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียวครับ
ใช่จริงๆ รถแฟนๆ รถทุกสไตล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถหรู
ครับ
วี ไอ พีซุปเปอร์คาร์หรือสายออฟโรดนะครับสายแคมปิ้ง
อืม อืม อา
สายอีโคคาร์ก็คือมามาครบมากๆแล้ว
สองล้อก็มีนะครับครบเลยทีเดียว
ทั้งสองเราครบมากๆเลยก็อยากอย่างที่น้องใหญ่บอกนะครับว่ายังมีถึงวันที่
ครับ
สิบสอง
ครับผม
นะครับเอ่ออยากให้ทุกคนมาดู เพราะว่าถ้าเว้นจากนี้ไปเข้างานมอเตอร์โชว์ก็อีกหลายเดือนนะครับ
อืม
ถ้าถ้ายังไงดูถ้ายังไม่ตัดสินใจอย่างน้อยก็จะได้เริ่มมองเป้าหมายว่า
อา มีการวางแผน
เอออันนี้คือสิ่งที่เราต้องการ แล้วก็จริง ๆ แล้วอ่ะแคมแคมเปญที่งานมันดีมากๆเนาะอยากจะให้ทุกคนรีบมาดูกันนะครับก็วันนี้ต้องเราสองคนต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็เอ่อดีใจมากๆที่ทุกคนอยู่กับเราถึงตอนนี้นะครับยังไงก็เทปหน้าพบกันอีกครั้งครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ